โพสต์ออนไลน์ที่ดีที่สุดเกี่ยวกับอุบัติเหตุนักเตะลิเวอร์พูล คริสเตียโน RoNaLdo โดนว่าเรื่องงานศพโจต้า ทีมงานของผมนะครับได้ส่งโพสต์หนึ่งมา ซึ่งผมว่าเป็นโพสต์ที่ดีที่สุด และสรุปเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับการจากไปของ DiogoJota ได้ดีที่สุด The best online post about DiogoJota situation. เศร้าแต่จริง ในช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิต DiogoJota มีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียมากกว่า2ล้าน8แสนคน แต่แค่ 24 ชั่วโมงต่อมามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกหลายล้าน นี่คือความจริงสุดเจ็บปวด เป็นเส้นผมบางภูเขา ที่ผ่านมาแล้วหลายยุค สังคมส่วนใหญ่ก็ยังไม่เปิดใจและเปลี่ยนไป ความเชื่อนั้นก็คือ ผู้คนมักพยายามเข้าหาและให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นเมื่อคุณจากไป แต่ในขณะที่เขายังมีชีวิต หลายคนมองข้ามข้อดี วิจารณ์แต่จุดเสียของเขา ซึ่งมาวันนี้ โลกให้ความสนใจกับการจากไปของเขามากกว่าตอนที่เขายังมีชีวิต ดังนั้นจงมอบดอกไม้ให้คนอื่นในขณะที่พวกเขายังสามารถรับได้ อย่ารอจนวางดอกไม้ที่คนตายรับรู้ไม่ได้ แต่ที่ง่ายกว่า คือตอนที่เขายังอยู่ แค่ชมเขาเวลาเขาทำดี และไม่ย่ำยีตอนเขาทำไม่ได้ดังใจ ถ้าเปรียบเป็นสังคมใกล้กับเราก็ไม่ต้องจ่ายตังค่าพยาบาลมหาศาลยื้อลมหายใจให้คนที่อยากจะไป ไม่ต้องซื้อข้าวซื้อเหล้าไปวางหน้าศพเพราะมันเหมือนสร้างภาพทำดีแต่เรากลับกินเอง แค่ตอนมีชีวิตคุยกันดีๆ อย่าสร้างภาระให้กันและกันก็พอแล้ว ไม่น่ายากเกินไปนะครับ Sad but true. It's time to use more head than heart. Let this be the start of a more caring society. At the time of his reported death, DiogoJota had over 2.8 million followers on social media. Just 24 hours later, the number skyrocketed to 4.4 million followers. This is the painful reality. People only start to appreciate and celebrate you more when you're gone. While many were alive, many criticized, not just him, But many athletes and public figures, rather than compliment their greatness. Now, the world is paying attention, but it's too late. The most important lesson: give good appreciation and positive feeling to anyone while they are alive, rather than countless kind gesture that always never reach the heaven. คริสเตียโน RoNaLdo โดนว่าว่าทำไมคุณถึงไม่ไปงานศพของ DiogoJota คนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เราคิดไม่ได้หมายความว่าเขาจะผิดนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการเสียชีวิตของคนคนหนึ่ง กลับทำให้คนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยโดนว่าได้ ตอนนี้มีนักเตะลิเวอร์พูลหลายคน รวมไปถึงนักเตะที่คนรู้จักมากที่สุดในโลกคริสเตียโน RoNaLdo โดนว่าว่าทำไมคุณถึงไม่ไปงานศพของ DiogoJota อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนงงนะฮะ แล้วถ้าเกิดให้มองอย่างเปิดอกเนี่ย คนที่เสียใจสุดๆสุดซึ้งเขาไม่จำเป็นว่าเขาต้องโพสต์หรือเขาต้องไปงานศพอย่างเดียวก็ได้ การแสดงออกถึงความเคารพมันไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามค่านิยมที่คนอยากจะเห็นในอดีต ต้องร้องไห้โชว์ ต้องโพสต์ข้อความซึ้งๆ หรือต้องไปงานศพ มันถึงจุดที่คนใกล้ตัวของคริสเตียโน RoNaLdo ต้องออกมาพูดว่าเหตุผลจริงๆที่เขาไม่อยากจะไปงานศพคืออะไร แล้วมันเกี่ยวกับการตายของพ่อ RoNaLdo ยังไง ความตายคืออะไร นักแสดงที่วงในบอกคนนี้นิสัยดีที่สุดคนหนึ่งเนี่ย เคยตอบคำถามที่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณตาย เขาตอบว่า คนที่รักเรา อาจจะคิดถึงเรา สื่อว่าคนตายไปแล้วไม่รู้เรื่องหรอก และชีวิตต้องเดินต่อไป ไม่มีใครจะมาฝังใจกับคนที่เสียไปนานหรอกเป๊ป กวาร์ดิโอลาโค้ชระดับท็อปของโลกพูดตรงยิ่งกว่าฮะ When we die, our families cry for 2 or 3 days and then that's it, you're forgotten. เมื่อเราตายครอบครัวเราคงร้องไห้ 2-3 วัน หลังจากนั้นเขาก็ลืมคุณแล้ว พี่น้องมาดูครับว่าญาติของคริสเตียโน RoNaLdo เนี่ยอธิบายยังไง เธอ อธิบายว่าเมื่อพ่อของ RoNaLdo เสียชีวิตเนี่ย ความเจ็บปวดมันไม่ใช่แค่การจากไปของพ่อนะ มันคือความสนใจของสื่อและคนที่มาบุกรุกความเป็นส่วนตัว นักข่าวมหาศาล คนบุกรุก คนที่พยายามจะปีนเข้ามาร่วมงาน รวมไปถึงหลุมศพที่มีคนไปยุ่ง มันแปลได้สองอย่างครับ มันแปลว่า RoNaLdo เข้าใจความรู้สึก ของโจต้า ก็เลยไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง เพราะว่าการที่แขกมาเยอะๆ หมายความว่าคนใกล้ชิดของโจต้าอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับโจต้าเท่าที่เขาจำเป็น หรือถ้าเกิดจะมองอีกแง่หนึ่งด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์ของ RoNaLdo เขาไม่อยากจะไปฉายแสง อาจจะไม่อยากไปแย่งซีน แย่งความสำคัญของโจต้า เพราะโดไปแล้วคนอาจจะมาสนใจโดมากกว่าก็เป็นไปได้ คนอื่นเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เราคิดไม่ได้หมายความว่าเขาจะผิดนะฮะการที่คุณไปงานศพของคนในมุมของญาติ RoNaLdo คุณอาจจะไป รุกล้ำ ความเป็นส่วนตัวคุณอาจจะทำให้เขายุ่งกว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นการที่เขาไม่ได้ไปอาจจะหมายความว่าเขาแคร์เกี่ยวกับครอบครัว JoTa มากกว่าคนที่ไปก็ได้ แต่ทำไมคุณต้องเอาทุกเรื่องให้มันมาผสมผสานกันหมดฉะนั้นบทเรียนของเรื่องนี้ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณสามารถทำประโยชน์ได้ขอแค่คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ขนาด อุปกรณ์กีฬา ที่คนทิ้ง ยังมีประโยชน์ เรา ก็น่าจะมีประโยชน์ได้มากกว่าแค่ โยนขยะผ่านโซเชียล ผ่านความคิด ชวนทะเลาะไปวันๆ พี่น้องครับช่วงนี้มีเทนนิสรายการใหญ่วิมเบิลดันที่อังกฤษนะครับซึ่งแต่ละรายการเนี่ยต้องใช้ลูกเทนนิสเป็นหมื่นๆลูก หลายคนบอกเฮ้ยแล้วจบรายการเป็นยังไงก็เป็นขยะสิครับแต่แทนที่จะทิ้งให้เป็นขยะหนักโลกเนี่ยลูกบอลบางส่วนถูกนำไปรีไซเคิลสร้างบ้านอย่างสร้างสรรค์ เพื่อธรรมชาติครับลูกเทนนิสจะถูกเจาะรูเล็กๆให้พอดีกับตัวหนูเขาเรียกว่า หนูเก็บเกี่ยวนะฮะหรือว่า harvest mouse แล้วก็ไปวางตามพุ่มหญ้าสูงหรือว่าแขวนบนเสาเพื่อป้องกันนักล่าและสภาพอากาศที่กำลังแปรปรวน พี่น้องลองเดาซิว่าลูกหนึ่งลูกเนี่ยสามารถรับรองหนูน้อยๆได้กี่ตัว เป็น10นะครับเพราะว่าหนูที่ชอบอยู่ตามไร่นี้ตัวหนึ่งน้ำหนักไม่ถึง10กรัม แต่ก็ด้วยฝีมือมนุษย์นี่แหละฮะการขยายตัวของเกษตรกรรมภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมทำให้หนูชนิดนี้ไร้ที่อยู่และบางพื้นที่ของอังกฤษเนี่ยถึงขนาดจัดให้หนูเก็บเกี่ยว Harvest Mouse เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ดังนั้นจึงเป็นจุดเกิดของโครงการบ้านจากลูกเทนนิสฮะ เพื่ออนุรักษ์สัตว์ที่กำลัง struggle อยู่ในโลกของเรา ซึ่งนอกจากจะช่วยชีวิตสัตว์เล็กๆได้โครงการนี้ก็ยังจุดประกายให้หลายสโมสรในอังกฤษเริ่มหันมาคิดค้นวิธีรีไซเคิลอุปกรณ์ของตนเอง ขนาดของไม่มีชีวิตหมดคุณค่ายังเป็นบ้านสร้างประโยชน์ได้เรามีชีวิตมีสมองน่าจะเป็นประโยชน์ได้มากกว่าลูกขยะขยะ